มาดูเรื่องโครงการดีๆกันต่อนะคะทางด้านของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะเดินหน้าโครงการค่ะคนไทยไม่ทิ้งกันในโควิดนะคะวิกฤตโควิดโควิด สิบเก้า นี่ก็ล่าสุดมอบเงินค่ะ ห้าล้านสี่แสนบาทสนับสนุนนะคะในการปรับปรุงห้องความดันลบแล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลสนามสถาบันราชานุกูลเพื่อรองรับผู้ป่วยเด็กค่ะ
เซเว่นอีเลฟเว่นเดินหน้าโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันในวิกฤตโควิด สิบเก้า ล่าสุดมอบเงิน ห้าล้านสี่แสนบาท สนับสนุนเพื่อปรับปรุงห้องความดันลบ และสนับสนุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้โรงพยาบาลสนามสถาบันราชานุกูล เพื่อรองรับผู้ป่วยเด็กนางสาวลาวัลย์เตียงหงสากุล รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส สายงานทรัพยากรบุคคล พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร เป็นผู้แทนร่วมมอบเงินจำนวน ห้าล้านสี่แสนบาท ให้แก่โรงพยาบาลสนาม สถาบันราชานุกูล เพื่อปรับปรุงห้องความดันลบ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ดูแลเด็กเล็กที่ติดเชื้อโควิด โดยมีแพทย์หญิงมัทุรดาสุวรรณโพ ผู้อำนวยการสถาบันราชานุกูล รับมอบนางสาวลาวัลย์เตียงหงสากุลกล่าวว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ขับเคลื่อนโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันตามปณิธานองค์กร ร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาส เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับแพทย์พยาบาล ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผ่าน สี่ โครงการหลัก โดยส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์ สนับสนุนโรงพยาบาลสนามกว่า ห้าสิบ แห่ง ในพื้นที่ควบคุม สิบแปด จังหวัด น้อมถวายแอลกอฮอล์เจล เครื่องวัดอุณหภูมิ น้ำดื่มให้กับวัด ผ่านมหาเถรสมาคม ส่งมอบเครื่องอุปโภคบริโภคของใช้จำเป็นให้กับพี่น้องชาวไทย ภาคประชาสังคมและกลุ่มเปราะบาง
เซเว่นเนี่ยหรือ ซี พี ออล เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสังคม รวมถึงเรื่องของการดูแลประชาชนในส่วนที่เราทำได้การอำนวยความสะดวก รวมถึงการสนับสนุนของมูลนิธิราชานุกูลในครั้งนี้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยได้ทราบข่าวจากทางมูลนิธินะคะว่าจะมีการสร้างโรงพยาบาลสนามสำหรับที่จะดูแลน้องๆที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยนะคะ โดยที่จะมีเตียงสนามเพิ่มขึ้น แล้วก็ยังขาดอุปกรณ์ต่างๆอยู่มากนะคะพอเราได้ยินอย่างนี้เนี่ยเรารู้สึกยินดีเต็มใจเลยที่จะเข้ามาช่วยเพราะเราระลึกเสมอว่าคนไทยต้องไม่ทิ้งกัน
ด้านแพทย์หญิงมัทุรดาสุวรรณโพกล่าวว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พบว่าร้อยละสิบเป็นเด็กติดโควิด ซึ่งมีอายุระหว่าง สามถึงสิบสาม ปี ทางสถาบันจึงปรับพื้นที่อาคารสำนักงานเป็นที่รองรับผู้ป่วยโควิดสำหรับเด็ก ซึ่งเป็นกลุ่มเปราะบาง ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ โดยมีทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทางร่วมดูแล โรงพยาบาลสนามแห่งนี้รองรับได้จำนวน เก้าสิบ เตียง ขอขอบคุณภาคเอกชนอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ให้การสนับสนุนปฏิบัติหน้าที่ของทีมแพทย์เพื่อรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ต้องขอขอบคุณทาง ซี พี ออล นะคะ ซึ่งมาช่วยในการที่จะทำให้น้องๆมาอยู่ได้อย่างปลอดภัย โดยเฉพาะการทำเรื่องของระบบอากาศนะคะ แล้วก็ระบบการฆ่าเชื้อด้วย ยู วี ซี นะคะ รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์อื่นๆค่ะ ซึ่งเด็กๆพิเศษเหล่านี้เนี่ยอาจจะต้องการมากกว่าเด็กปกตินะคะ ด้วยความร่วมมือของเอกชนอย่างเช่น ซี พี ออล เหล่านี้ค่ะ ก็ทำให้น้องๆเองเนี่ยนะคะ เข้าถึงบริการได้อย่างเหมาะสมนะคะ แล้วก็อยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญนะคะ แล้วก็ได้เติมความรักความอบอุ่นจากครอบครัวด้วยค่ะ
ท่ามกลางวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ทุกคนต้องเผชิญ หรือไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใด ซี พี ออ พร้อมขออยู่เคียงข้างคนไทยด้วยเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน ตามปณิธานร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาส
เราจะรอดไปด้วยกันนะคะเพราะว่าเราคนไทยเราไม่ทิ้งกันนี่คือทั้งหมดค่ะของย่อโลกเศรษฐกิจที่มีมาฝากกันนะคะขอบคุณ